ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับปักธง ทิศทางไทยครับการไต่สวนคดีป่วยทิพย์ชั้น 14 ของทักษิณชินวัตรนะครับดำเนินมาถึง นัดที่ 5 แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะนัดนี้เป็นนัดของบรรดา หมอนะครับ นะฮะบรรดาหมอใหญ่นะตั้งแต่หมอโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ หมอที่เข้าไปผ่าตัดให้คุณทักษิณแล้วก็หมอที่เป็นเจ้าของไข้ นะฮะ ซึ่งแต่ละครั้งนะครับที่ศาลท่านนัดเนี่ย เราก็ค่อยๆได้เห็น นะฮะอะไรต่อมีอะไรเพิ่มขึ้นกระจ่าง ชัดเจนซึ่ง อันนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะขณะที่การไต่สวนนั้นตอนที่ผมอัดเทปอยู่นี้นะครับดำเนินไป เพียงครึ่งแรกนะฮะ ก็มีรายงานข่าวออกมาปรากฏว่าอ่านหัวข้อข่าวครับท่านผู้ชม นะฮะ คือถ้าผมเป็น ฝั่ง ทีมกฎหมายของคุณทักษิณเนี่ยผมว่าตีนก่ายหน้าผากเลยครับนะฮะต้องเอาเท้าปาดเหงื่อนะฮะเพราะสื่อนะครับมีการนำเสนอนะฮะแบบที่ไม่ขัดต่อคำสั่งศาลนะ ฮะไม่ใช่การรายงานแบบคำต่อคำสื่อ รายงานแบบนี้เลยครับนะฮะผมอ่านตรงๆเลยนะท่านผู้ชมผมเองยังช็อกเลย นะฮะ หมอถึงกับปาดน้ำตา บางอาการไม่วิกฤต และก็บอกว่าคุณทักษิณสามารถกลับไปเรือนจำได้ ท่านผู้ชมครับ นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวมาว่ากันในรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม นะฮะวันนี้ครับ6ปากนะฮะ ซึ่งมี พลตำรวจโทโสพลรัตน์นะฮะสิงหจารุเนี่ยอดีตแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ มีพลตำรวจโททวีสินเวชวิทา เป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ มีนายแพทย์สุภฤกษ์ พัฒนปรีชากุล อันนี้เป็นแพทย์สาขาโรคหัวใจ นะฮะ มีนายแพทย์สุรพล เกตประยูรเป็นแพทย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อนะครับ และพลตำรวจตรีนายแพทย์สามารถม่วงสิริ และแพทย์เจ้าของไข้ครับพันตำรวจเอกนะฮะนายแพทย์ชนะจงโชคดี นะฮะ ซึ่งเป็นแพทย์ที่รับตัวคุณทักษิณ เข้าไป เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมครับท่านผู้ชม นะฮะโดยในช่วงเช้านะครับ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานั้นเนี่ย ทางศาล องค์คณะ 5 ท่านได้ไต่สวน พลตำรวจโทโสพลรัตน์และก็พลตำรวจโท ทวีสินนะฮะและก็ มี พัน ตำรวจเอกนายแพทย์ชนะจงโชคดี ซึ่งเป็นแพทย์เจ้าของไข้เพียง3ท่านก่อนนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ไต่สวนอีก3ท่าน นะฮะ ผมลำดับ ไปตามที่สื่อรายงานนะครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มจากท่านแรกก่อนนะฮะ คือพลตำรวจโททวีสินนะครับเนี่ย ศาลท่านได้ไต่สวนประเด็นช่วงเวลาที่มีการรับตัวนายทักษิณนะฮะเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ ซึ่ง ศาลก็ได้ ซักถามนะครับเนี่ย ว่าเป็นการรับคนไข้นะครับตามกระบวนการตามระเบียบการรับผู้ป่วย ของโรงพยาบาล หรือไม่โดยเฉพาะการให้ไปอยู่ในห้องพักชั้น 14 นะฮะ ซึ่งระบุว่าเป็นห้องแยกรักษาในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด นะฮะ แต่ ตามรายงานนะครับบอกว่าพยานปากแรกนี้นั้นเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการรักษาครับ เพียงแต่เป็นผู้รับทราบรายงาน ของแพทย์ที่รับตัวเอาไว้ นะฮะ และก็ ศาลก็ได้ถามย้ำครับท่านผู้ชมนะฮะว่ามีนักโทษรายอื่นจากเรือนจำ ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 อีกหรือไม่ นะฮะ ซึ่งพยานนะครับเนี่ย ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้จะส่งให้ในภายหลัง นะฮะ และก็ยังไต่สวนประเด็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับใบเสร็จนะครับท่านผู้ชม นะฮะซึ่งสืบเนื่องไปถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่ายารักษาโรคค่าห้องพักผู้ป่วยนะฮะ ซึ่งปรากฏข้อมูลว่ามีใบเสร็จทั้งหมด 27 ใบ มีข้อมูล เกี่ยวกับยารักษาโรคเพียง 9 ใบเท่านั้น ที่เหลือนะครับเป็นใบเสร็จเกี่ยวกับค่ายา และสารอาหารทางเส้นเลือดและค่าห้องพักนี่นะฮะท่านผู้ชม นี่คนแรกนะครับพลตำรวจโทโสพลรัตน์นะฮะซึ่งคนนี้ก็แพทยสภามีมตินะครับสั่งพักใบอนุญาต นะฮะ เดี๋ยวเรื่องใบเสร็จเนี่ยผมจะไปต่อตอนท่อนท้ายอีกทีนะครับ เพราะทางทีมงานของคุณชาญชัยก็ออกมาพูดประเด็นรายละเอียดของเรื่อง ใบเสร็จของคุณทักษิณเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ไปที่ เรื่องของการไต่สวนนะครับหน้าบัลลังก์ก่อนนะครับ คนที่สองครับท่านผู้ชมก็คือพลตำรวจโททวีสินเวชวิธา นะตอนนั้นเป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เขารับตำแหน่งในช่วงกลางเดือนตุลาคม 2566 ครับนะฮะ คาบเกี่ยวช่วงที่คุณทักษิณไปรักษาตัวนะฮะ ซึ่งนะฮะ ในขณะนั้นเป็นนายแพทย์สบ8นะประเด็นการที่ศาลท่านไต่สวนนะครับเนี่ยก็คล้ายๆกับพยาน คนแรกนะครับซึ่งนะฮะ พลตำรวจโททวีสินนะครับ พยานคนนี้นั้นเนี่ยได้เบิกความต่อศาลประเด็นห้องพักรักษาของ นายทักษิณนะเป็นห้องพิเศษ นะซึ่งสื่อเขาก็รายงานแบบนี้นะครับว่าเป็นการเบิกความที่ขัดกับพยานก่อนหน้านี้ ที่ให้ข้อมูลต่อศาล รวมถึงนะครับประเด็นการรักษา กรณีของนายทักษิณ ว่าเป็นผู้ป่วยเข้าขั้นวิกฤตส่งตัวมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลไม่ได้ไปห้องฉุกเฉิน หรือห้อง ICU แต่ส่งไปที่ ชั้น 14 เนื่องจากมีการประสานส่งตัวเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ประเด็นไต่สวนต่อมาก็คือการไต่สวนเรื่องอาการป่วยของนายทักษิณนะฮะซึ่งแพทย์จากเรือนจำได้ส่งประวัติมารักษานะครับ แต่นะฮะในข้อเท็จจริงการรักษาอ้างอิงจากโรคที่ระบุมานั้นไม่มีการผ่ากระดูกคอทับเส้นประสาทหรือ โรคที่อ้างอิงตามใบแจ้งจากแพทย์เรือนจำ นะฮะแม้ว่าแพทย์คนนี้จะทำแผนรักษาด้วยการผ่าตัดกระดูกคอ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผ่าเนื่องจากผู้ป่วยปฏิเสธการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมมีการผ่าตัดในอาการอื่นโดยเป็นอาการที่ย้ำนะครับว่าเกิดขึ้นระหว่างการมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ นั่นคือการผ่าตัดนิ้วล็อก และการผ่าตัดเส้นเอ็นไหล่ฉีกนะฮะซึ่งข้อมูลการผ่าตัดนิ้วล็อกนะครับแพทย์เบิกความย้อนแย้งกันระหว่างแพทย์ที่อ้างอิงอาการจากเรือนจำพิเศษ กับแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ ทั้งเรื่องห้องนะครับทั้งเรื่องอาการรักษาแพทย์ จากโรงพยาบาล2โรงพยาบาลนะครับ พูดไม่เหมือนกันให้การขัดแย้งกัน นะฮะนี่แค่2ท่านพยาน2ปากแรกนะครับท่านผู้ชม นะฮะก็โอ้โหนะฮะเห็นแล้วก็นะฮะบอกแล้วครับว่าไม่เอาเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากนะฮะแล้วก็ปาดเหงื่อนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับสำหรับทีมกฎหมายของคุณทักษิณนะฮะ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมพยานปากที่3ครับ นะฮะซึ่งนะฮะเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจและเป็นแพทย์เจ้าของไข้ นะครับพันตำรวจเอก นายแพทย์ชนะจงโชคดี คือเป็นหมอที่รับคุณทักษิณเข้ารักษาตัวนะครับวันที่23สิงหาคมนะครับปรากฏว่าสื่อก็รายงานครับว่าสำหรับหมอท่านนี้นะศาลท่านได้ไต่สวนใช้เวลานานมากครับ1ชั่วโมงครึ่ง นะฮะ ได้ซักไซ้รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์การรับตัวในทักษิณ การรับตัวเข้ารักษา ไปจนถึงกระบวนการการรักษาโดยถามรายละเอียดเกี่ยวกับบันทึกการรักษา ตั้งแต่รับตัวนายทักษิณไปจนถึงวันที่นายทักษิณออกจากโรงพยาบาล นะครับท่านผู้ชม โอ้โหกี่วันล่ะพี่เต๋อ180 วัน นะ180 วันนะครับเนี่ย โดยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ศาลท่านให้นายแพทย์ชนะนั้นไล่อ่านบันทึกการรักษา โอ้โหท่านผู้ชมครับนะฮะที่ผมเว้นจังหวะเอาไว้เนี่ยศาลท่านทำงานละเอียดจริงๆครับนะฮะให้แพทย์ซึ่งเป็นแพทย์เจ้าของไข้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ไล่อ่านบันทึกการรักษานายทักษิณเนี่ยให้ศาลฟังไล่ไปตั้งแต่วันแรกที่รับตัวไปจนถึงวันที่นายทักษิณออกจาก โรงพยาบาลครับท่านผู้ชม โอ้ย นะฮะนี่ถอนหายใจรอบที่5แล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เห็น ถอนหายใจเนี่ยนะฮะก็โอ้ยนะฮะ คือ เข้าใจแล้วครับ แล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมนะครับคุณหมอคนนี้ถึงกับ นะฮะร้องไห้กลาง ศาลนะครับร้องไห้หน้าบัลลังก์เลย นะอ่ะต่อครับท่านผู้ชมนะฮะ จากการไต่สวนนะครับเนี่ยนะฮะ พบว่าบางอาการไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ นะฮะ ถือว่ายังเป็นนะฮะ การเข้าขั้นอาการป่วยวิกฤตและสามารถกลับได้หรือไม่นี่ศาลท่านถามแบบนี้ ซึ่งคุณหมอนะครับได้ให้ความเห็นว่าบางอาการไม่ถือว่าวิกฤตและสามารถกลับได้ โอ้ยนะฮะ บางอาการไม่ถือว่าวิกฤตและสามารถกลับได้คุณหมอเจ้าของไข้นะครับท่านผู้ชมให้ ปากคำนะครับให้การเบิกความต่อศาล ขึ้นเป็นพยานต่อศาลบอกว่าคุณทักษิณมีบางอาการซึ่งไม่วิกฤตและสามารถกลับได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยนะฮะ ไม่รู้จะโอ้ยยังไงแล้วนะฮะเนี่ยนะ นอกจากนี้ครับนะยังถามถึงการใช้ยาการรักษาอาการป่วยนะครับซึ่ง นะฮะ ไม่ระบุอยู่ในใบเสร็จค่ารักษา นะครับนี่เป็นประเด็น แรกนะครับแต่ยังมีประเด็นที่มันร้อนฉ่ายิ่งกว่านั้นครับท่านผู้ชม เพราะศาลท่านยังถามถึงการเขียนใบให้ความเห็นแพทย์เรื่องการขยายเวลารักษาตัว120 วัน นะฮะ รวมถึงสอบถามในประเด็นว่ามีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ได้ประสาน สอบถามอาการผู้ป่วยหรือไม่ซึ่ง นายแพทย์ชนะแพทย์เจ้าของไข้ตอบยังไงท่านผู้ชมทราบไหมครับตอบว่าไม่เคยมีใครสอบถามมา โอ้ยนะฮะไม่รู้จะร้องโอยยังไงนี่นะฮะ ผมอ่านไปแต่ละท่อนนะครับนี่ขนาดนะฮะรายงานแบบไม่ใช่คำต่อคำนะครับเนี่ยฮะ ยังอุ้ยนะฮะ น่า ช็อกนะฮะน่าตกอกตกใจ นะอ่ะต่อครับท่านผู้ชมนะฮะ ศาลยังถามถึงผู้คุม ว่าได้ปฏิบัติการอยู่ตลอดหรือไม่นะครับนายแพทย์ชนะระบุว่าผู้คุมในห้องและหน้าห้อง นะครับโดยก่อนเข้าตรวจนั้นจะถูกเก็บโทรศัพท์ ขณะที่เวลาเข้าตรวจในทักษิณบางครั้งนะครับจะนอนอยู่บนเตียงคนไข้ และบางครั้งจะนั่งอยู่บริเวณโซฟา นะฮะศาลถามถึงการคำนึงถึงข้อกฎหมายและความรับผิดชอบนะครับในการดูแลผู้ป่วยหรือไม่นะฮะซึ่งนายแพทย์ชนะนะครับตอบใจความว่าแค่คิดว่าเป็นหมอจะแค่รักษาผู้ป่วยนะครับไม่คิดว่าจะต้องมาขึ้นศาล ก่อนใช้มือปาดน้ำตา นี่นะฮะ ร้องไห้หน้าบัลลังก์ร้องไห้กลางศาลเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ จากนั้นครับก็มีรายงานนะครับผู้สื่อข่าวบอกว่าตลอดการเบิกความของพยานปากนี้มีท่าทีกังวลอย่างเห็นได้ชัดนะฮะตั้งแต่การเข้าไปใน ห้องพิจารณาบริเวณคอกมีการขอกระดาษปากกาเพื่อจดคำถามบางช่วงบางตอนนะครับระหว่างที่ศาลกำลังซักพยานนะครับพยานปากนี้ยังพนมมือไหว้ขอโทษศาลตลอดเวลาที่ตอบคำถาม นะฮะซึ่งศาลนั้นได้ขอให้พยานส่งหลักฐานเอกสารเพิ่มเติม2เรื่อง ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับนักโทษที่เขารักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ และเอกสาร Order Doctor Sheet หรือบันทึกการรักษาของแพทย์นะครับนะฮะให้ศาลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ นี่คือในส่วนที่เกิดขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นครึ่งแรกแล้วกัน นะฮะที่ศาลท่านมีการไต่สวนวันนี้ นะขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมนะฮะ ก่อนหน้าที่ศาลท่านจะไต่สวนนะครับนะฮะ คุณชาญชัยกับทีมเนี่ยนะก็ได้สัมภาษณ์สื่อนะครับแล้วก็ได้เปิดประเด็น ได้มีหลักฐานอย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าจะมีข้อมูลมี ข้อเท็จจริงนะฮะมามอบให้กับศาลมายื่นให้กับศาลเพิ่มเติมนะครับ โดยคุณชาญชัยนะฮะ ได้นะครับนำใบเสร็จการพักรักษาตัว โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ของคุณทักษิณมาแสดงต่อสื่อมวลชน นะฮะ ซึ่งเป็นใบเสร็จนะครับการรักษาตัวของนายทักษิณตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2566 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 รวมทั้งหมด 27 รายการ นะฮะทั้งหมดเป็นเงิน 2,475,276 บาท ซึ่งนะครับผู้บังคับบัญชาของตำรวจได้สั่งให้โรงพยาบาลตำรวจรายงาน ว่ากรณีของนายทักษิณนั้น เข้ารักษาตัวนะครับเข้าพักรักษาตัวนั้นใช้สิทธิประเภทใด ค่าใช้จ่ายในการรักษานั้น ซึ่งเป็นการรักษาผู้ต้องขังนั้นเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าใด ผู้ใดจะเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งขอเอกสารการใช้สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งนะครับรายละเอียดก็คือนายทักษิณย้ายจากราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจวันที่ 23 สิงหาคม แต่มีการเก็บเงินในวันที่ 24 กันยายน 2566 เป็นครั้งแรกนะฮะมีการเก็บ ค่าสารอาหารทางเส้นเลือด 150 บาทนอกนั้นเป็นค่าตรวจวินิจฉัยและค่าบริการทางการพยาบาล และค่าห้องนะครับ 140,000 บาท แต่ไม่มีค่ายาแต่กลับมีการอ้างว่ามีการป่วยวิกฤตนะครับนะฮะ คุณชาญชัยบอกว่าใบเสร็จนี้ไม่ใช่เวชระเบียนนะฮะ จึงเป็นสิ่งที่เปิดเผยได้ นะครับตัวเองนั้นท้าให้มาตรวจสอบเพราะแน่ใจครับว่าใบเสร็จที่ว่านี้เป็นของจริง ซึ่งหากดูตามใบเสร็จนั้นจะพบว่าไม่มีอาการของโรคที่ต้องรักษาด้วยยาเลยหากดูในใบเสร็จวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 จะพบว่ามีค่าอวัยวะเทียม และอุปกรณ์ในการบำบัดโรค 11,467 บาท ค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา 47,324 บาท ค่าห้องและค่าอาหาร 57,350 บาทนะฮะ ซึ่งหลังจากนั้น 7 วัน ก็ออกไปเดินฉุยๆได้แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ถามว่าใครบังคับให้นายทักษิณต้องไปนอนโรงพยาบาลถึง181 วันนะถ้านายทักษิณไม่สั่ง พวกนี้ทำนะครับนะ และก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยคุณชาญชัยบอกว่าไม่ใช่ การใช้กฎหมายพิเศษ แต่เป็นเรื่องการพิจารณาโทษว่ามีการบังคับโทษตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ หากมีการละเมิดอำนาจศาลนะครับ ศาลก็ต้องหาข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนกระบวนความเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เรื่องที่จะไปกลั่นแกล้งใครและเป็นเรื่องกระบวนการ ตามกฎหมาย ศาลก็ใช้วิธีการไต่สวนโดยเปิดเผย ส่วนใบเสร็จ และเอกสาร ได้มาโดยชอบ และถูกกฎหมายครับท่านผู้ชมข้อมูลทั้งหมดจะส่งให้ศาลอีกครั้งในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ นะครับเพื่อจะให้มัดตัวนายทักษิณว่าได้สั่งการอะไรที่เกี่ยวข้อง กับการไม่จำคุกตามคำพิพากษา นะฮะขออย่าไปโทษคนอื่นเหล่าบริวาร ข้าราชการแพทย์ว่าถูกกลั่นแกล้ง นะฮะซึ่งอันนี้อาจจะ เกี่ยวข้องกับที่คุณทักษิณไปนะครับสัมภาษณ์อาจารย์วีระคืนก่อนหน้านี้นะครับนะฮะ โดยมีบางท่อนบางช่วงนั้น นะฮะอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคำถาม เรื่องของคดีความที่คุณทักษิณนั้นเนี่ยนะฮะเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรือว่ามีห่วง ชะตากรรมผูกคออยู่นะครับท่านผู้ชม นะฮะซึ่งนะฮะ คุณชาญชัยบอกว่านะครับเนี่ยนะฮะเรื่องนี้นะฮะ คุณทักษิณ เป็นคนฆ่า คนเหล่านั้นทั้งเป็น ไม่มีใครไปบังคับให้ทำเรื่องนี้นายทักษิณเป็นตัวการตนมองว่าความวิบัติจะเกิดขึ้นกับนายทักษิณ4เรื่อง โดยหลังจากการฟังคำให้การเนี่ยแล้วจะออกมาสรุปให้ฟังอีกครั้ง ว่ามีเรื่องอะไรโกหกศาลอีกหรือไม่นะฮะแล้วบอกว่าถ้าคุณทักษิณไม่พอใจก็ให้ฟ้องมาเลย พร้อมที่จะขึ้นศาลนะกับคุณทักษิณอีกรอบและก็จะกระชากจะลากเอกสารซึ่งเป็นเรื่องลับออกมาอีกรอบเอาให้มันกระจุยไปเลยแน่จริงมาเลยนะครับแต่ขอให้ความจริงปรากฏต่อศาล บ้านเมืองจะได้สงบ นะฮะผมไม่ได้มาทำเพื่อการเมือง คุณชาญชัยบอกแบบนี้นะครับไม่ได้เล่นการเมืองมานานแล้วผมทำในฐานะประชาชน ผมกำลังปรับความรู้ให้กับประชาชน และให้รู้ว่าความถูกต้องของบ้านเมืองนั้นต้องยืนอยู่ในจุดไหน และนักการเมืองชั่วๆนะครับ ที่นะครับท้าบ้านท้าเมืองนั้นไม่ควรเอามายุ่งกับบ้านเมือง ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมากครับท่านผู้ชม นี่แหละครับล่าสุดครับท่านผู้ชมเรื่องนี้นะฮะ มันก็ผมก็คิดนะครับแบบคุณหมอวรงค์นั่นแหละครับนะฮะว่าโอ้ยิ่งไต่สวนไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ข้อมูล นะครับซึ่งใกล้ ความจริงเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะครับและใครจะไปเชื่อครับนะฮะการไต่สวนครั้งที่5นั้นนะครับ หมอที่รักษาคุณทักษิณนั้นถึงกับนะฮะร้องไห้หน้าบัลลังก์และก็ยืนยันนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ว่า นะฮะคุณทักษิณนั้นมีบางอาการซึ่งไม่ได้วิกฤตและสามารถที่จะกลับได้ แต่ปรากฏว่านะครับทางกรมราชทัณฑ์ทางเรือนจำนั้นนะไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้มีการ ถามมานะครับเรื่องอาการ อะไรยังไงเหล่านี้ก็เหมือนกับนะฮะ ทางเรื่องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะฮะ30 วัน 60 วัน 120 วันเนี่ยก็จะต้องรายงานมีผู้รับทราบก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตามลำดับ ก็แสดงว่านะครับตั้งแต่บิ๊กกรมราชทัณฑ์ไปจนถึงบิ๊กกระทรวงยุติธรรมนี่ก็ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่กันหมด นะฮะ หมอก็ซัดไปแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ไม่นับนะครับคุณหมอซึ่งโดนพักใบอนุญาต2ท่านก็นะครับเบิกความและให้การนะครับนะขัดแย้งกับคำเบิกความหรือนะครับการไต่สวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อ้าวนี่แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวนะครับนะฮะนี่เป็นการสรุปในเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะฮะเพราะเป็นการ รายงาน เพียงท่อนแรกนะครับเพียงครึ่งแรกของการไต่สวนในครึ่งเช้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเจอคุณหมอวรงค์นะท่านจะติดตามในช่องสถาบันทิศทางไทยในช่องที่ทีมงานน้องๆ The Critics ก็รายงานนะฮะก็จะมีรายละเอียดมาเพิ่มเติมให้ฟังกันแล้วครับนะฮะเดี๋ยววันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ถ้าผมเจอคุณหมอวรงค์เดี๋ยวจะมาให้คุณหมอเล่านะครับภาพรวมให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันอังคารพี่เอคงจะมาสรุปภาพรวมให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องนี้นะฮะใกล้แล้วครับใกล้ game over ใกล้ end game แล้วครับสำหรับคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านร่วมสร้างบุญสร้างกุศลครับกับมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยเงินทำบุญทั้งหมดนะครับมอบให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและก็นำไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าในจังหวัดสระแก้วครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งท่านผู้ชมนอกจากจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเสื้อยืดนะครับหรือว่าเสื้อโปโลนะฮะซึ่งเป็นที่ระลึกอีกด้วยถ้าท่านทำบุญนะครับ500 บาทนะฮะก็รับเสื้อยืดคอกลมเป็นที่ระลึกนะครับ1ตัวมีสีให้เลือกทั้งหมด6สีนะครับถ้าทำบุญ 1,000 บาทรับเสื้อโปโลที่ระลึกนะครับ1ตัวมีให้เลือก6สีเหมือนกันนะฮะถ้าทำบุญ 1,500 บาทก็นะครับรับพร้อมกันไปเลยเสื้อยืดและเสื้อโปโลนะครับ2ตัวคละแบบและไซส์ได้เหมือนกันถ้าท่านที่สนใจนะครับอยากร่วมบุญร่วมกุศลนะฮะเชิญบริจาคนะครับที่กองทุนสงฆ์อาพาธบัญชีมูลนิธิศรีธรรมราชา302 304 2495 ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือนะครับเนี่ย LINE นะฮะ @ นะฮะ SRI_999 นะครับ